สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบเพลย์ออฟหาทีมเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นนัดที่ หนึ่ง เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า แบรสจะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง เวลาตีสามสปอร์ติ้งลิสบอนจะพบกับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ยูเวนตุสจะพบกับ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับเรอัลมาดริดทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ เวลาตีสามเอ็กเซเตอร์จะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต ห้า โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบสอง เวลาตีสองสี่สิบห้าดาร์บี้เคาน์ตี้จะพบกับออกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ด วัตฟอร์ดจะพบกับลีดยูไนเต็ด พอร์ตสมัธจะพบกับคาร์ดิฟ โคเวนทรีจะพบกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ และเวลาตีสามนอริชจะพบกับเพรสตัน และโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทในวันนี้ก็เป็นนัดที่ เจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาเซนทรัลโค้ชจะพบกับยาโฮ วิสเซลโกเบจะพบเซี่ยงไฮ้พอร์ต โปฮันสติลเลอร์จะพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ และเวลา สิบเก้านาฬิกาชันตงลู่เหนิงไถซานจะพบกับกวางโจว เอฟ ซี นะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ